รู้ไหม นอนไม่หลับ ฝังเข็มรักษาได้ ยังช่วยคลายเครียด รักษาผู้ที่มีอาการซึมเศร้า หรือไมเกรน และยังช่วยรักษาโรคอื่น ๆ ได้อีกมากมาย ช่วยกระตุ้นระบบเผาผลาญ ลดความอยากอาหาร ให้คุณคุมอาหารได้ดียิ่งขึ้น หากมีอาการออฟฟิศซินโดรม จากการนั่งทำงานนาน ๆ ปวดหลังจากหมอนรองกระดูกเคลื่อน เข่าเสื่อม บาดเจ็บจากการเล่นกีฬา การฝังเข็มก็รักษาได้เช่นกัน ใครที่เป็นสิว หน้าแห้ง แต่งหน้าไม่ติด ต้องการรักษาสิวประเภทต่างๆ สำหรับผู้ที่มีบุตรยาก การฝังเข็มช่วยเพิ่มโอกาสสำเร็จมากขึ้น ช่วยกระตุ้นน้ำนม หรืออาการปวดท้องประจำเดือน สำหรับโรคของผู้สูงอายุก็สามารถทำได้เช่นกันนะคะ ฝังเข็มอาการวัยทอง เสื่อมสมรรถภาพทางเพศ โรคพาร์กินสัน ความจำเสื่อม รักษาเด็กที่มีพัฒนาการช้า ช่วยเพิ่มความสูง ช่วยฟื้นฟูอาการอัมพฤกษ์อัมพาต ใบหน้าเบี้ยว เบี้ยวเพาซีได้ด้วยค่ะ แอดไลน์หรือโทร เพื่อสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ